สวัสดีครับผมไซตามะแห่งเมือง Legency นะครับผมวันนี้ผมก็ตอนนี้ก็ผมจะมาปราบสัตว์ประหลาดนะครับ ก็คือถ้าผมได้ปราบสัตว์ประหลาดคนนี้แล้วจากผมจะขึ้นจาก class C เป็น class B นะครับโอเค ผมจะยอมทำทุกอย่างเพื่อได้ขึ้น เพราะผมคือฮีโร่ตัวจริง ฮัลโหลไอ้พวกสัตว์ประหลาด
In the Regency
พวกสัตว์ประหลาด
เท่าไหร่นะเท่าไหร่นะ
ไอ้พวกสัตว์ประหลาดไอ้พวกสัตว์ประหลาดไอ้พวกสัตว์ประหลาด วันนี้ผมจะมา
สับเปลือค่ะไอสัตว์
สัตว์ประหลาดแม่มึงไอ้สัตว์ประหลาดปากดี
กูจะตีอย่างเงี้ยจนกว่ามึงจะตาย
เดี๋ยวผมช่วยครับพี่ นี่จะได้ตายไว
เกินนี่เกินแต่เกาละทำไมหรอ
ๆสวัสดีครับผม ผมไซตามะแห่งเมืองเรียนซี่
พี่มานี่หน่อยพี่ผมจะปักต่อย
เจอสัตว์ประหลาดเหรอครับ
พี่สัตว์ประหลาดชุดแดงพี่ชุดแดง
เฮ้ยไอสัตว์ประหลาด
น้องมาดิพี่
เชื่อกูหล่อตาดูดิ
เดี๋ยวมึงจะเจอไซตามะ
สัตว์ประหลาดกูจะยอมทำทุกอย่างเพื่อให้ได้ขึ้น class B กูจะปราบสัตว์ประหลาด
ปีหน้าส้นตีน
มันเดี๋ยวจอดเดี๋ยวจอด
ไอสัตว์ประหลาด จำไว้กูตัวแทนจากสมาคม จากสมาคมฮีโร่
ตาบอด
กู class C ลำดับที่หนึ่ง
ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยหมา
ส่วนมึงก็แค่สัตว์ประหลาดภัยพิบัติมังกรโคตรกระจอก
เป็นแน่เลยใช่ปะอ๋ออันนี้เพื่อนกูนี่หว่ากูลืม
ฮัลโหลมองหน้าไซตามะทำไม มึงอยากโดนใช่ปะ สัตว์ประหลาดสัตว์ประหลาดสัตว์ประหลาดเต็มเลยสัตว์ประหลาดเต็มเลยเฮ้ยกองทัพสัตว์ประหลาดกองทัพสัตว์ประหลาดอย่างนี้ต้องจัดการกองทัพสัตว์ประหลาด กองทัพสัตว์ประหลาด สัตว์ประหลาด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 ไม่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 เจอสัตว์ประหลาดเจอสัตว์ประหลาด เอ้าด่าฮีโร่ทำไมฮีโร่มาช่วยเหลือ
ตัว
แล้วมึงมาต่อยกูทำไมวะ
แทงเราทำไมแทงเราทำไมเราเป็นไซตามะ
อุ้ย ขอได้ไหมขอได้ไหม
อย่าทำกับเราแบบนี้เลย
โอเค
เดี๋ยวเราเปลี่ยนสีให้
มีสีลุงไหมครับสี
สีรุ้งเหรอ ไม่มีอ่ะ
ใช่ใช่
เธออยากได้สีอะไรอ่ะ
พี่เอ็มอยากได้สีเขียว เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสีสี
ขอขอ
สี
สีอะไร
เฮ้ยต่อคิวครับต่อคิวครับต่อคิวครับ
โอ้ยโทษพี่โทษ
อุ้ยอย่างนี้ต้องลง
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เพื่อน หาพ่อมึงเนี่ยไอ้หน้า
เฮ้ย มึงนี่ไม่เตรียมตัวเนี่ย
โอ้ย ไอ้เหี้ยนี่แหละที่มันกอบกูไอ้สัตว์กูว่าแล้ว ไอ้เหี้ยนี่ เฮ้ยมึงอย่ากอบ
สวัสดีครับ
เฮ้ย
ที่คอยเก็บรักษาไว้อย่าลืมเรื่องนั้นนะใจมัน
พี่เหมือนพะโล้เลยอ่ะ
ความ
โอ้ยเพื่อนกู
ผมไม่ใช่ตัวจริงพี่ตัวจริง
โอ้ยพี่พะโล้เนี่ยพี่แก๊งพะโล้เนี่ยพี่
โครน่ามึงอะไอ้เหี้ยเอ๋ยหมา
แก๊งพะโล้
เหี้ยอะไรมึงไอ้สัตว์
มัน
สวัสดีครับ ผมตัวแทนจากสมาคมฮีโร่ วันนี้ผมก็จะมาปราบพวกสัตว์ประหลาดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
พระเจ้าในเดียวเพื่อน
จะ
เย้
มา
ตัวแทนจากสมาคมฮีโร่นะครับ ผมจะขึ้นเป็น class A ให้ได้
เหี้ยนี่อะไรเนี่ยไอ้สัตว์ดูเคยตามาม่าว่ามึงเนี่ย
อ้าว
เหี้ย
เจอกันที่ซีซั่น2เอ้ยซีซั่น3
ว่าเออโอ้โหไอ้
แฟนพี่ได้ปะ
เอ้าไอ้เหี้ย ไหนแหละไอ้เหี้ยเนี่ยอีกะลีเหี้ย
อุ้ย โอ้ย
ถีบมันดิมึงถีบมันสิ ดูดิ
ทำไมตัวมึงอ่อนแอจังวะนี่ เลยพี่เนี่ย
<laughs> ทนได้ ผม ฮีโร่ class A คงต้องขอตัวเพียงแค่นี้ เฮ้ย ไม่ใช่อยู่ C อยู่ครับ เดี๋ยวผมจะหาทางขึ้นไป B ให้ได้